สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องอีกรอบนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวโต้ ชาแนลนะครับ มื้อนี้อยู่อู่เสี่ยออฟนะครับ มื้อนี้พามาขึ้นโครงเทรลเลอร์ไว้แล้ว ขนรถคูโบต้าครับ กว้างเท่าใดนี่ เสี่ยออฟกับทีมงานนะครับผม บ่ได้ถ่าย ก็สิถ่ายคือเก่า <laughs> เฮ็ดโครงเทรลเลอร์ขึ้นคูโบต้า 105 นะครับ นี่ครับ ความกว้างก็กะประมาณเอาเองแล้วครับ ผมก็บ่รู้คือกันดอก เพิ่นบ่ได้บอกผม <laughs> ก็นั่นก็เดี่ยวทรนง มื้อนี้ก็สิไปเกี่ยวนาเสี่ยแวงกับตาสมศรีนะครับ เดี๋ยวสิถ่ายเบิ่งอีกคลิปนะครับผม เดี๋ยวเบิ่งฝีมือมันเชื่อมนะครับ
ยังบ่ติดครับ ผมก็ว่า
เอ้ย เป็นไง ติดไป
แล้ว
<laughs>
โอ้ ยูทูบเบอร์
ก็ขึ้นโครงเทรลเลอร์นะครับ บ่ได้เฮ็ดใหม่ แบบนั่น บ่ทันนั่นปานใด ครับ ก็ยืนวัดแล้วก็เดี๋ยวก็สิเชื่อมนะครับ แต่ว่านี่ไว้ เดี๋ยวผมสิมาถ่ายเบิ่งนั่นเรื่อยๆ นะครับผม เดี๋ยวพามาเบิ่งเจ้าเดี่ยวทรนง คนขับเสี่ยพลนะครับผม ปากกว้าง 3 เมตรนะครับผม คือ 2 เมตรครึ่ง 3 เมตรแหละ ผมก็บ่รู้คือกัน บ่รู้จักอย่าง จำบ่ได้คือ ครับ เบิ่งรอบๆ คันเนาะครับผม เดี๋ยวจะพาไปเบิ่งตอนเกี่ยวนะครับผม
เขาเฮ็ดแล้วเขาลงหมด
อันนี้ก็
คนหูจังหวัด
รถเกี่ยวเสี่ยแวงครับ
ถ่ายไว้แล้วเป่าไป
ฮะ
นี่เป่าไว้แล้วเป่า
บ่ ถ่ายคือเก่าล่ะ เพิ่นบ่อนุญาตก็ซ่าง <laughs> บ่ได้ดอก บ่ได้ดอก ถ่ายเบิดแหละ เพิ่นบ่ให้ถ่ายก็สิถ่าย
ได้แล้ว ถ่ายรูปเถ้าแก่ไว้เนี่ย นี่เนี่ยเถ้าแก่เนี่ย
คนขับเสี่ยพลนะครับผม รุ่นดี สองนิ้ว เช่นหยังนี่ครับ ถ่ายอย่างเดียวบ่ถามดอก เดี๋ยวเพิ่นให้ถ่ายบ่ถ่าย เดี๋ยวค่อยว่าทีหลังครับ แม่นหยังนี่ อันนี้แม่นหยังนี่ น้ำมันหยัง น้ำมันหยัง เดี๋ยว เดี๋ยว
สามสี่ถังเนี่ย เอามาแล้วเนี่ย เหลือสามสี่ถัง
น้ำมันหยัง น้ำมันรถ ว่ามันน้ำมันอันนั้น ว่าแต่มันน้ำมันไฮดรอลิก
ไปปีกายเขาไปเฮ็ดรถแท็กเนี่ย ปีกายเอาไปคนไปเอาคันนั้นไป น้ำที่นี่เราไปยึดคนที่เรา
เติมจักถังจั่งค่อยเต็มถังนี่ เอ้ยโน เติมจักแกลลอนค่อยเต็มถังนี่ สี่ ถังจักลิตร
ก็สิ 20 แล้ว
เอาเติม
ประมาณ 20 แล้ว 40 กว่าหมดแล้ว
เติมให้เบิ่งแหน่ เติมให้เบิ่งแหน่ ไปยังไง
แม่นบ่ได้ครับ
เปิดเราก็มาได้แท้
เช็คน้ำมันกันครับ
ได้รถก็ค่อยถึงว่าเนี่ยรถก็ไปอ่ะ
แมนแมน
แม่นแม่นแม่นอยู่ครับ
ดีมากเอาน้ำด้วย
<laughs>
โอ้ยบักกัน เด็กปั๊มไปเติมรถไม่เขา
ดีๆแล้วเพื่อมีน้ำมีหยังเสีย
เติมน้ำมันผิดแม่งปั๊มเขาบอกไหม
แล้วก็สั่นแล้ว
เขาบอก
เดี๋ยวพาขึ้นไปเบิ่ง ข้างบนรถนะครับ ว่าเสี่ยพลมันสิเฮ็ดหยังครับ เดี๋ยวต้อง
ไม่ดูดอก
มือสั่นๆ
เอาขี้ไปแล้ว เขาสตาร์ทเครื่องไป
เขาสตาร์ทเครื่องแล้ว
เอาเรียบร้อยตัวนั้นนะ
ปิดฝาเนี่ยฝาเขาปิดเลย มีคนตกมาด้วย
อีเปียยัง
200 ลิตรนี่ให้ทิ้งหมดเลย
ได้ถามได้รับอนุญาตจากเจ้าของรถไปเนี่ย
โอ้ย เพิ่นอนุญาตอยู่แล้ว เดี๋ยวค่อยเคลียร์กันทีหลัง
อิหยังวะ
ลงมือเดียวคนเบิ่ง 30 คน
มาจากช่องไหนครับเนี่ย
บ่าวโต้ ชาแนลครับผม
โอ้ ช่องดังตัวเนี่ย มื้ออื่นซื้อตับหวานมาให้กินเด้อ
<laughs> ให้ผู้ติดตามฮอด 1,000 คนก่อน ให้ผู้ติดตามฮอด 1,000 คนก่อน
เราได้ยินมาแล้วคืนนี้เรา
แปะโฟมนะครับ กันกระแทกให้มันเกิดเสียงดัง โฟมนะ ฟองน้ำครับ แปะโฟม ฟองน้ำครับ ฟองน้ำล้างรถนี่ครับ ฟองน้ำบ่นั่นดอก นี่ อันนี้ก็เช็ครถ เช็ครถก่อนลงเกี่ยวนะครับผม อันนี้แหละขั้นตอนการเช็ครถครับ ก่อนเกี่ยวนาปี
ลูกชายพ่อใหญ่หยังอัน บ้านนาเตี้ยนออกรถใหม่
เออ
บ้านเฮียน
ยัง
เกี่ยวเขา เขาก็เต็มอุ้มมีเทื่อเนาะ
ออกดากก่อนเลย
ออกดากเบิดแต่เนี่ย
บ่ปิดฝาท่อ
พ่อใหญ่วิทย์ว่าก็ยืนเบิ่งอยู่ มันคือบ่
ใส่กาวยังนะครับ
กาวติดป่องไม้เขามันเหี่ยครับผม
แค่เกือบดึงออกเลยเนี่ย
ฮะ
เอาเกือบออกเลยเนี่ย
เด้อ
ป๊าด ใส่ให้คุ้ม กระป๋องนี้ใส่ให้คุ้มครับ
ออกมา มาใส่
เกือบใส่หมวกกอง
เออโอ้ยกล้อง
อย่างนี้ยูดูต้องติดแล้วก็ร้อยมันแห้งแล้วมันไม่แปลกกันเลย เขาว่าดอกว่าเขาว่า
เหนียว
นั่น ไปเถิดทั้งคู่
มอนไว้อีกครั้งกัน
<laughs>
มันก็จะมีที่อยู่ก้นรู้ว่า
โอ้
เฮ้ย
กาวบ่ลงจักเที่ย
แต่เมื่อเช้าห้อยแต่เท่าไปเอา
นี่
บ่ทันใจครับ
บัวหวานหนึ่งก็
บ่ทันใจ
น้ำหรือว่าเพียงดีไหมว่าถ้าเขาเมาเราเนี่ยเต็ดหมาเลยเหรอ ในสางนะบัวบัวเป็น
กาวกินก็ยังกาวท่าท่อครับ
เออ
คลิปหน้าสิลงหยังบ่าวโต้
เจ้าจะไปเด้อ ตายเลยเว้ยข่อยว่าได้นั่นแล้ว
ก็สิลง อั่นพอพ้นลงเกี่ยวนี่แหละครับ
เมื่อใดสิกินคลิป มีคลิปแบบว่าตะเฮ็ดถ้าเล่นบ่กินตับหวานคำใหญ่มีซั่นมีบ่
โอ้ยเดี๋ยวให้มี
น้ำหวานพาขี้เลี้ยวไปเรื่อยแล้ว
งบประมาณก่อน ให้มีทุนก่อน ครับก็เช็ครถแล้วเดี๋ยวผมก็สิถ่ายตอนลงเกี่ยวให้เบิ่งอีกเทื่อนะครับผม
ไม่ต้องเอายาวไม่ต้องเอายาว
ก็เอาคลิปนี่ล่ะบ่เกิน10นาทีดอกคลิปสั้นๆนี่ล่ะ
ลงหลายๆคลิป
โอเค
แล้วไปครับผม
แล้ว
แล้วเด้
พอเดี๋ยวรอมันแห้งจัก หา4-5 ชั่วโมงเอาไป
ป๊าด4-5 ชั่วโมง เจ้าของนาสิบ่ท่าว่าเหี่ยวแตกพู้นติครับ
ก็ว่าเป็นหยังครับ
<laughs>
ให้เจ้าของร้านซื้อลาบงัวมากินก่อนครับผมว่าค่อยลงเก่าไปแห้งครับผม เขาน้ำบ่ย่านครับย่านแต่เขากล้อง
<laughs> ดี เขานาบ่ย้านย้านแต่เขากล้องครับ
รอกาวแห้งจัก3-4 ชั่วโมงครับ
ครับผม อั่น
แม่นบ่ไปหา
แบบนี้เพิ่นว่า อั่นอย่าเกี่ยวข้าวแต่หัวปีเถอะครับ ไปเกี่ยวตอนเพิ่นเช็กรถแล้วแล้ว <laughs>
ก็หามาใส่
เอ้อ
มันหมื่นมันก็หมื่นตัวนี้เลยมันหมื่น
เอาแล้วมันหยังเหี่ย
ปีที่แล้วเตรียมนี่เนี่ย
ทีนี้ว่า กับมือธรรมดาแล้วเนาะก็สิรถซอยรถ
ปีนี้แขวว่องเวิร์ด
เขียวว่อง
อยู่
รถเถ่า
อันนั้นก็ได้ตัดเอา
ล้วนเหรอ
นี่เราค้นอะไรที่ใครของค้นเนี่ย
ฮะ
ใส่มาเนี่ย
ใส่
ใส่เนี่ย
หยัง
ได้ขางพี่
โอ้
มันว่าหลายปวดกันนั่นนะโอ้ยรถตอนนั่นหลายกว่านี้
แพ็ก
จะปอดหาหอยเนี่ยนะไหลได้ก็ไหลเลยนะ
นั่นแล้วแต่บ่รู้ว่าแค่ซื้อปีกเนาะ
ก็ปลายท่อนี่ตำต้นไม้นะครับ ก็เลยได้ตัดออก เดี๋ยวสิหาปลายใหม่มาใส่อยู่ ช่างดีเซลครับ มาเช็ครถเทื่อหนึ่งแล้ว แล้วก็มาเฮ็ดปั๊มให้อีกเทื่อหนึ่งครับ สองเทื่อแล้ว มาเฮ็ดเทื่อนี้ ปีนี้ก็สิเป้าหมาย 1,000 ไร่นะครับผม ปีนี้ ช่างนุจัดให้ครับ
เลี้ยงทั้งงัว ซ่อมทั้งรถ
เลี้ยงทั้งงัว ซ่อมทั้งรถ
ใส่เนี่ย ถูกล่างอีกแล้วเนี่ย ล่างไปทั้งสองอย่าง
ได้ยกล้อ เปิดน้ำพร้อม เราต้องตีรถไปเด้ ฮะ เราต้องตีรถไปเด้
พวงมาลัยก็สีเขียวคือจั่งรถเลยครับ
อย่าบอกว่าให้เดียว
ก็น็อตกุ้งก็เปลี่ยนใหม่เบิดซุโตนะครับผม เปลี่ยนใหม่ เหล็กฉากก็เปลี่ยนใหม่ ฟันปลา อันนั่นก็เปลี่ยนใหม่ อันหัวจรวดนะครับ หัวจรวดก็เปลี่ยนใหม่ แล้วก็อันใบมีดนะครับ ใบมีดก็เปลี่ยนใหม่ แล้วก็ลงสีจักหน่อยครับผม แจ๋วเลย คอนโทรลตะกี้อยู่กลางนะครับ เปลี่ยนออกมาเป็นอยู่ทางข้างนะครับ
ว่านั่นเขาเทไปพากันเชื่อมต่อเล็บนี่นะ งออะไรเงี้ยยังอยู่ เอาคือบ่แข็ง
โอ้ มันขึ้นอันนั่นเนาะพ่อ
ว่านี่เนี่ย นี่
ครับ อันนี้ก็ขึ้นมาเบิ่งรถนะครับ เสื้อน้ำเงินก็เจ้าของนาเพิ่นสิพาลงเกี่ยวนะครับ เกี่ยวก่อนหมู่ซุปีครับ ครับผม ก็เช็ครถได้แล้ว คลิปนี้ก็เดี๋ยวฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวคลิปมันสิยาวโพดนะครับ เดี๋ยวสิไปถ่ายตอนเพิ่นเกี่ยวเทื่อเดียวครับผม สวัสดีครับ